สวัสดีครับท่านสมาชิกพบกันวันละสูตรจากบุญมีนาทีทองนะครับนะ หลักสิบกทมงวดที่แล้วเรียบร้อยโรงเรียนเจ้ามือนะครับนะผิดก็คือผิด งวดนี้มาแล้วครับใครที่ติดตามอยู่นะครับนะงวดนี้4กับ9นะครับถ้าผิดอาจารย์งวดหน้าจะไม่ลงทิ้งไปเลยนะครับถ้าสูตรไหนก็แล้วแต่ถ้าผิด2งวดจะไม่ลงให้นะครับนะจะไม่ลงให้นะครับงวดนี้ถือว่าให้แก้ตัวนะครับหลักสิบกทมนะครับนะ เข้ามาดุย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 นี่เห็นไหมครับเข้ามาตั้งแต่593มานี่ไม่เคยผิดมาถึงเราป๊อกเลยเห็นไหมฮะเนี่ย เพราะว่าหวยสายด่วนมา426มันไม่มี0กับ5เลยพ่อแม่พี่น้องมันเลยขัดกันไง อาจารย์นี่มันจะผิดจริงๆผิดจริงๆด้วยนะมันตัวดับนะครับดับอยู่ด้วยนะ งวดนี้ตัวดับมันดับนานก็เสียวๆเหมือนกันงวดนี้ดับ6นะท่านจะมิก มันดับมานานเหมือนกันนะก็ให้ระวังหน่อยเพราะอยู่ไอ้ที่ว่าอาจารย์บอกไปอ่ะงวดแล้วดับ7ก็ดับอยู่จริงๆนะครับดับ7นะใครให้เล่น7มานี่ก็ จริงแทบงวดนี้หลัก10กทม4กับ9นะครับ4กับ9นะเข้ามาตั้งหลายสิบงวดพอมาถึงงวดที่แล้วถึงเราปุ๊บแดกกินเรียบร้อยเลย <laughs> เข้าโรงเรียนเจ้ามือเลยนะครับนี่ใครถามหา เอาของสูตรกทมให้ลงหน่อยผิดก็ช่างมันตามสักงวดหนึ่งถ้าไม่ถูกวันนี้ก็ทิ้งไปเลยอาจารย์ก็บอกโอเคครับลงให้นะอ้าวมีหลักสิบกทมมาแล้วนะครับหลักสิบ ระหว่าง4กับ9ถ้ามาจริงให้ลงตัวนี้นะท่านจะพลิกนะ ถ้าไม่มาก็หายเลย9ไม่น่าใช่ แต่หวย25ชุดที่ท่านถามหานะครับ ที่ว่าดับ25ชุดอ่ะ งวดที่แล้วก็ดับอยู่นะครับงวดที่แล้วก็ดับอยู่งวดนี้ดับเลขคู่นะครับนะงวดแล้วดับเลขคี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเขียนให้นะ16กรกฎานะครับนะใครถามหาเลข บนนะครับดับนะที่ดับคู่เงินอ่ะ52งวดแล้วงวดนี้ถ้า เป็นงวด53นะครับนะเดี๋ยวเขียนให้เลยนะครับ0 2 4เข้ามาแล้วนะครับ ดับอยู่อ่ะ52งวดแล้วนะครับนะ ใครได้มาก็เบาหน่อยนะครับนะไม่ใช่ให้ดับขาดเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่างวดไหนมันจะหลุดนะเพราะมันเดินนานแล้ว52งวดติดแล้วนะครับนะยังไม่ผิดเลย คู่ดับนะครับเนี่ยใครได้มาจากสำนักไหน นี้อย่าไปสนใจนะครับเบาเลยนะครับเบาได้เบาเลยนะครับนะเพราะสูตรนี้ คือสูตรเจ้ามือชอบละนะครับ นี่สูตรเจ้ามือเขาชอบอะไรเนี่ยตัวนี้รับกินว่างั้นเนี่ยนะรับกิน ไว้ ไม่มา10หน่วยนะครับไม่ มาคู่เงินว่างั้นไม่มา2ตัวนะครับงวดแล้วก็บอกว่าใครเล่นขี้ๆกินยังเขียดเลยกินไหมล่ะมันไม่ได้ มันไม่ออกขี้มาคู่ได้ไหมมาคู่ เล่นขี้ขี้ไว้นั่นแหละคู่ขี้ได้คู่คู่ได้งวดนี้เหมือนกันขี้ขี้ได้คู่ขี้ได้แต่คู่คู่ไม่ได้นะสูตรมันบอกอย่างนั้นนะครับนะสูตรมันบอกอย่างนั้นตามสูตรนะครับ52งวดยังไม่ผิดเลยนะครับนะสูตรนี้52งวดเดี๋ยวถ้าทะลุถึง ปี69เดี๋ยวจะลงในสมุดห้องสูตรให้นะครับว่าสูตรนี้ดีมากนะครับสูตรดีๆอาจารย์จะเก็บไว้ลงพิมพ์ในสมุดให้ท่านสมาชิก ที่จะซื้อหนังสือนะครับมันจะง่ายนะครับสูตรดับนี่25ชุดนะครับ16กรกฎาคมนี้ครับนะดับบนคู่เงินไม่มีนะครับใครได้มาจากสำนัก จากไหนก็แล้วแต่นี่ครับนะ นี่ให้เบาได้เบาเลยนะครับเบาได้เบาเลยนะครับนะดับคู่เงินบนนะครับ ถูกมาแล้ว52งวดนะครับนะ นี่มัน4อะไรนี่ถ้า4กับ9หลัก10ถ้า4อะไรไม่มี40บนนะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะ42 44 46ไปแล้ว48นะครับนะ ถ้า4มาให้ยิงเลขคี่นะครับถ้า4มานะให้เรียง41 43 45 47นะ จำไว้41 43 45 47 49นี่อย่างนี้ได้นะครับนะถ้า4มานะบอกไว้ก่อนให้ยิงเลขคี่ถ้า4มาหลัก10นะครับ9ไม่ต้องเอาแล้วไม่น่าไม่ใช่แล้วถ้า4มาให้41 45นะครับ47นะครับนะเอ้ย43อีกตัวหนึ่ง43ลืมไปไม่เป็นไรครับ43 43 49นี่ถ้า4มาหลัก10มีแค่นี้นะครับไปยิงเลขคี่เลยนะครับถ้าหลัก4หลัก10นะ41 45 47 43 49มีแค่นี้เองท่านนะครับถ้าหลัก10กทมเข้ามาแล้วนะครับ4กับ9อาจารย์ฟันให้4ตัวเดียวถ้าสูตรเขาไม่ผิดนะฟันให้4ตัวเดียวเลยให้4ตัวเดียวเลยนะครับงวดนี้กำลังวัน4แรงนะครับงวดนี้นะบอกไว้ก่อนนะกำลังวันนะ โสรถอะแรงมากนะครับกำลังวันนะครับ4กับ6นะบอกไว้ก่อนนะครับกำลังวันนะวันพุธออกวันพุธนะครับ4มีสิทธิ์มานะแต่จะมา4อะไรนี่ถ้า4มาแค่นี้เอง41 45 47 43 49ชอบตัวไหนเอ่ยนะครับนะ เดี๋ยวมีหลักหน่วยตัวหนึ่งให้อีกดูนะครับหลักหน่วย เอ๊ะเมื่อกี้ไปไหนแล้ว หลักหน่วยครับ นี่ หลักหน่วยเพิ่งหาได้เมื่อกี้ให้ท่านเดินมาฝากท่านสมาชิกเลย นี่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี่เองนี่ครับเนี่ยกำลังเห็นมันก็เดินดีนะเดินมาหลายงวดนะครับเดินตั้งแต่977มานี่หลักหน่วยหน่วยบนนะครับหน่วยนะ อาจารย์นั่งไปนั่งมาก็นั่งคิดไปด้วยนะครับก็เลย แล้วก็เพิ่งหาสูตรเมื่อกี้นี่เองครับท่านสมาชิกนะก็เลยทำไว้นี่ หลักหน่วยนะครับ5ตัวมา1ตัวนี่หลักหน่วยบนนี่เมื่อกี้นั่ง แล้วก็นั่ง ดูใบเรียงเบอร์ตัวนี้ก็ไล่ดูนะครับก็สูตรก็ไล่ดูหาจุดมันนะนี่ครับนะก็เลย เข้าดีเข้าท่าดีครับ5ตัวมา1ตัวนะครับงวดนี้ก็ออก79ก็มา9 00ก็มา0อันนี้มา77ก็มา94ก็มา63ก็มี87ก็ถูกแล้วก็27และ88แล้วก็09นะครับแล้วก็52 92ก็ถูกงวดแล้ว46นี่มี6นะครับงวดนี้ตกตัวนี้ท่านจะมี58147 5814ให้แต่ตัวนี้ยังไม่เคยมาเลยนะมันจะมางวดนี้แต่นี่ มาตรงนี้นี่แบบนี้ไอตัวที่4ยังไม่มาเลยนะ งวดนี้ตกตัวเลข4ถ้า4มา10นี่4ไอจุดนี้ยังไม่เคยมาเลยนะ ตามลายนะมัน58147แต่มันจะเดินแค่5817แค่นี้เองหรือมันจะมาแถวนี้นี่เนี่ยเวลามันมาตัวนี้เลยเนี่ย ไล่มาเลยนี่เห็นไหมไล่มา <coughs> แต่ก่อนมันไล่ตัวบนนะไล่ตัวหน้านะมาบ่อย <coughs> เดี๋ยวมาหรือมันจะกลับมาตัวหน้าอีกท่านจะมายิกเดี๋ยวมีตัวสูตรหนึ่งนะสูตรนาทีทองตัวเดียวมาตัวเดียวเดี๋ยวทำให้ดูและ <coughs> หลัก ตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับนะตัวเดียวมาตัวเดียวทำให้ดูหลักหน่วยนะครับว่ามันชนไหมนะครับให้ติดตามชมแล้วกันนะครับพบกันวันละสูตรจากบุญมีนาทีทอง ระหว่าง5กับ7แล้วนะ ดูแล้วน่าจะ5ถ้าเป็นเลขคู่นี่นะ ให้เอาเลขคี่ยิง นะถ้าเป็นเลข คู่หลักสิบเอาไปยิงหลักหน่วยคี่เลยนะครับนะหลักหน่วยคี่จะมีอะไรอ่ะเหลือ517นะครับนะถ้าเอาเลขคู่4หลักสิบมันจะเหลือ41 45 47แค่นั้นเองนะครับหรือว่าหวยออก46แล้วจะมา47มันก็เป็นไปได้นะครับนะตัวเดียวโคลู่ถ้ามันมาตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะเมื่อกี้ก็สมาชิกโทรมาหลายที่เลยนะ จากเชียงรายเจ้าก็ เชียงใหม่ลำพูนนะครับโทรมานู่น ไปสุดนู่นเลยนราธิวาสก็มี <laughs> ขอบคุณตั้งสงขลานราธิวาสนะ สุราษฎร์ธานีโอ้ก็มาเยอะเลยแฟนคลับมีแต่สวทั้งนั้นเลยระยองฮี่ก็มานะครับนะทางอุบลมุกดาหารโอ้เยอะเลยแฟนอาจารย์นะครับแฟนคลับเยอะนะครับแฟนคลับเยอะหลั่งไหลครับโทรอยากเข้าห้อง VIP ให้ทำเป็นไลน์ขึ้นมาครับไม่ต้องโทรหาอาจารย์นะครับนะเพราะว่าไม่มีเวลารับสายนะครับทำ ID ไลน์ขึ้นมาเลยครับเบอร์นี้นะ แล้วก็ทักว่าจะเข้าห้อง สายด่วน VIP นะครับเราเพราะว่าสายด่วนเราจะให้แต่ทางไลน์เท่านั้นนะครับให้โทรมาเบอร์นี้นะครับท่านจะมาชิกนะโทรมาโอ้ไม่ใช่ โทษที094769ทำ ID Line มาครับไม่ต้องโทรมานะครับนะอาจารย์ไม่มีเพราะอาจารย์ สมาธิกำลังทำหวยเดี๋ยวครับนะนี่ทำ ID Line เข้ามาทักมาเลยนะครับทำเป็น ID Line นะครับทำไลน์ครับทำไลน์นะอย่าไปโทรมานะครับเสียเวลาเพราะอาจารย์ไม่มีเวลาเพราะกำลังคิดหวยอยู่นะครับ ให้ท่าน ทำ ID Line ถ้าทำไม่เป็นก็ให้ลูกหลานทำให้เพื่อนฝูงทำแล้วทักอาจารย์มาว่าอยากเข้าห้อง VIP รายปีนะครับแต่รับสมัครครึ่งปีจะได้ครึ่งราคานะครับเพราะว่าไอ้ต้นปีนั้นคนเขาสมัครแต่ต้นปีแล้วแต่ปีนี้ให้กรณีพิเศษกลางปีรับสมัครนะครับทำ ID Line มานะครับนะทำ ID Line ไม่ต้องโทรมาครับท่านมิอาจารย์ไม่มีเวลารับสายกำลัง ขมักเขม้นกับหวยอยู่กับสูตร หวยลาวก็ยังงดไว้ก่อนอยู่ครับเพราะว่าพักนี้มันไม่มาตามสูตรก็ดูไว้ก่อนทำสูตรไว้นะครับมันยังไม่เข้าตามสูตรก็เรา ดูทางหวยก่อนนะครับไม่ใช่ว่าลงตะพื้ตะพือไปเรื่อยๆเปื่อยนะครับ เพราะว่าสูตรมันไม่นิ่งท่านมันไม่ออกตามสูตรดูนะครับมันเพี้ยนยังไงพักนี้เพราะว่ามันแปลกๆนะครับนะทำแล้วมันไม่เข้าตามไม่มาตามสูตรแต่ย้อนหลังมันเข้าจริงเวลาจะเอามัน ไม่อยากให้สมาชิกเสียเงินไปเปล่าๆถ้าไม่แม่นเราก็ไม่อยากทำไม่เข้านะนะครับนะ นี่หวยรัฐบาลไทยนะครับนะ58147หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่สูตรทำเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะครับนะหลัก10กทมให้มาแล้วนะครับหลัก10กทม4กับ9งวดที่แล้วผิดนะอันนี้เข้ามาหลายสิบงวดพองวดที่แล้วผิดเลยถ้างวดนี้ถ้าผิดซ้ำสองอาจารย์จะไม่เอาครับงวดนี้ถ้าไม่ผิดแต่ตัวเดียวมาตัวเดียวมีนะ มีตัวเดียวมันชน4นะครับนะ เมื่อกี้ อาจารย์ดินนามส่งมาให้อยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ ครับมีตัวเดียวมาตัวเดียวนะจะฝากท่านสมาชิกนะครับไม่ใช่สูตรอาจารย์หรอกอาจารย์นิรนาม ตัวมาเมื่อกี้นี่นะครับนะตัวเดียวมาเที่ยวไว้ไหนเดี๋ยวก่อนนะโหลดแป๊บเดียวนี่ครับท่านสมาชิกนะนี่จดไว้ว่ายังไม่ได้เขียนใส่นี้ ตัวเดียวมาตัวเดียวนี่ เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองนะครับนี่ตัวเดียวมาตัวเดียวเดี๋ยวขยายนะใครแคปหน้าจอก็แคปดูเนาะ แต่ไม่ใช่สูตรอาจารย์นะครับมาแบ่งปันนะสูตรอาจารย์นิรนามเขาได้มาจากไหนก็ไม่รู้แหละนะครับโปรดทราบตอนนี้เป็นสูตรอาจารย์ก็ว่าสูตรอาจารย์สูตรคนอื่นก็ว่า คนอื่นคือเพราะว่าอาจารย์นิรนามมือขวาของอาจารย์ที่หาสูตรมาป้อนให้อาจารย์นะครับถ้ามานั่งหาคนเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วครับนะเพราะเราก็ต้องมาแบ่งปันให้สมาชิกให้เข้าใจแคปดูนะครับแคปดูนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวนะตั้งแต่77มา377มานะครับนะ7ตัวเดียวมา9ตัวเดียวมา5ตัวเดียวมา4ตัวเดียวเอ้ย7ตัวเดียวมา7 2ตัวเดียวมา2 3ตัวเดียวมา3 3ตัวเดียวมา3 2ตัวเดียวมา2 9ตัวเดียวมา9งวดแล้ว6ตัวเดียวโคโลมา6งวดนี้4ตัวเดียว4ตัวเดียวงวดนี้จะมาไหมมันมาตรงนะเมื่อกี้นะ ที่ว่าหลัก10กทมมัน4กับ9มันชน4ตัวนี้ท่านจะมาชิก มันจะมา4อะไรหรือว่า4ตายตัวนะครับนะคอยติดตามชมนี่การนี้ก็สูตรนาทีทองอ่ะใครอยากทำก็แคปหน้าจอแล้วก็ลองไปทำดูนะครับนะใครรู้ว่ามีสูตรแล้วก็ว่าตรงกันจากไหนมาอันนี้ไม่ใช่สูตรอาจารย์นะครับบอกไว้ก่อนนะของอาจารย์นินามส่งมาให้ก็เลยมาแบ่งปันท่านจะไม่เช็คอีกต่อหนึ่งนะครับนะโปรดทราบตามนี้ด้วยไม่ต้องดราม่าให้เหนื่อยนะครับนะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ไปมุ่งแต่สายด่วนอย่างเดียวเพราะสายด่วนกำลังมาแรงนะครับเพราะว่าสายด่วนทำไมไม่ลงทาง YouTube อาจารย์ไม่ได้ครับ เพราะว่าทางเขาสั่งห้ามนะครับถ้าลง YouTube ดังไปก็เดี๋ยวท่านอดอีกนะครับไม่อยากให้ดังอยากให้ท่านสมาชิกได้มีเงินใช้ทางกลุ่มปอนะครับนะไปซื้อ N3 ดังเห็นไหมนะจ่ายครึ่งเดียวคุ้มที่ไหนแล้วครับนะถ้าดังไปเขาเร็วนะเดี๋ยวนี้นะเขาดูทุกช่องกันนะพวกเจ้ามือตัวไหนดังปุ๊บเอาไปปิดปั๊บเลยแหละนะงวดที่แล้ว46ยังปิดนะ4626ปิดจ่ายครึ่งราคาด้วยบอกไว้ก่อนเดี๋ยวโชคดีที่ท่านจะมีในอาจารย์ งวดแล้วหวยสายด่วนมา3ตัว3ตัวเขาไม่อ่านไม่ปิด <laughs> เลยโชคดีไปนะครับกลับ6ประตูก็สบายบืออหือไปเลยนะครับนะนี่นะครับแคปหน้าจอด้วยนะครับนะก่อนอื่นเดี๋ยวจะอันนี้นะครับคำเตือนเช่นเคยนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองกดไลค์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ4ตัวนี้ถ้ามานะครับนะให้วางไว้หลักสิบนะครับนะวางไว้หลักสิบเลยนะครับนะหลักสิบนี่แน่นๆไปเลยนะครับหลักสิบนะถ้ามานะครับหลักสิบถ้า4ตัวนี้มันพอดีกับหวยอาจารย์นิมิต ฝันให้มาแล้วตั้งแต่ต่อหางเลขเลยครับนะว่ารอสายด่วนว่าจะตรงหรือเปล่าไปนั้นแต่อาจารย์ได้มา นิมิตฝันแต่มีตัวนี้ก็แล้วกันนะครับนิมิตฝันให้มาเลยนะครูบาอาจารย์ให้มาเลยตั้งแต่หวยออกวันนี้พรุ่งนี้ คืนนี้ ฝันเลยต่อหางเลขก็เรียกว่าต่อหางเลขมันจะคิ้วนะครับนะจะแม่นแต่มีตัวนี้ก็แล้วกันนะครับว่า4อะไรแค่นั้นแต่บอกเลยถ้า4ตัวนี้ว่าปักไว้หลักสิบปักไว้ตัวเก่านี่ท่านจะมีปักไว้ตัวนี้ เพราะหลักสิบกทมนี่ มันมาตรง4ตัวนี้ไงแต่9มันมี9มีตำหนินะครับนะ4ตัวนี้อยากให้ถูกหวยถ้า4มาให้เยงเลขคี่อย่างเดียวหวยต้องมีเลขคี่ภายใน10หน่วยต้องมีเลขคี่บอกไว้ก่อนเลยครับถ้า4มา41 43 45 47 49มีแค่5ชุดเท่านั้นเอง4ตัวเดียวโคโลนะครับ4ตัวเดียวปักเลยนะครับสูตรก็ให้ไปแล้วนี่4ตัวนี้นะครับสูตรก็ให้ไปเลยแคปหน้าจอลองไปทำดูมี8คงที่ด้วยนะเอ๊ะทำไมตามไม่ตรงไม่ได้สีนี่มี8คงที่ด้วยเข้าใจตามนี้ด้วยนะนี่ทำตามนี่ตามขีดขีดนี่แหละแล้วก็มาทำ8คงที่ด้วยนะ บวก8คงที่มันจะได้ตัวนี้นะครับงวดหน้า4มัก4คักๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง มักสี่หลายเพิ่นว่าตัวก็ยังว่านะครับนะแค่นี้ก่อนนะครับนะ ค่อยนี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะดู แต่ยังไม่นี่หรอกดูสูตรหาสูตร ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ดูสูตรไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ตอบสมาชิกด้วย ท่านจะเข้าห้องสายด่วน VIP นะครับ สายด่วน VIP นะครับ ให้ท่าน ทำ add ไลน์มาอย่าโทรมานะครับทำ add ไลน์ทักมานะครับนะเพราะอาจารย์ไม่มีเวลารับสายนะครับ ท่านสมาชิกนะ ไม่มีเวลารับสายเพราะงานเยอะเลยนี่ทำสูตรเป็นกองเลยนี่ครับนะ เป็นกองไปเลยนี่ว่าจะมาคัดสูตรอีกทีนะครับ แค่นี้ก่อนครับและค่อยพบกันใหม่สวัสดีครับ